หนูกินอะไรอยู่หนูอ้าปากดูจิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะกินผักเหรอ
ใช่
อาหารเช้าหนูเหรอเนี่ยหนูเป็นหมูอุดอุดเหรอกินผักเนี่ย
ใช่
อร่อยเหรอลูก
เออ เออ อืม
<laughs> อร่อยใช่ไหม
รวยค่ะ
อ๋อหนูรอกินไข่ตุ๋นอยู่เหรอคะ หนูเลยกินผักเหรอ ไม่กินเลยอะ ไหนอ้าปากดูจิ โอ้โหอันไหนไหนเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดเออเคี้ยวให้ละเอียดละเอียด หนูชื่ออะไรคะเนี่ย
อยู่น้ำไหล
หนูชื่อน้ำใสค่ะ กินนี่กินข้างในมันเนี่ยอันนั้นอันไหนอันอ่อนๆมันเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย
เหนือดินไม่ให้อ้วก
อืม
อุ้ยปวดฉี่อ่ะ
ไปฉี่เหรอ
ปวดฉี่
โอเคไปฉี่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บสิจุ๊บสิ อืม